สวัสดีครับ ช่องเหน่อพารวยนะครับ วันนี้ก็จะมา วิเคราะห์นะครับเล่านะครับเรื่องของเหรียญ Baby Doge เนาะกำลังมาแรงมากๆ และก็เป็นกระแสที่ค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับ วันนี้ก็ จะมาวิเคราะห์ว่า เข้าทันไหมตลาดยังไปได้ต่อไหมสำหรับเหรียญนี้นะครับ แล้วก็ เราควรจะกาวแค่ไหนนะครับ แล้วก็ ราคาจะไปถึงเท่าชิบะไหมนะครับ ควรลงทุนหรือไม่นะครับ ก็ เป็นการวิเคราะห์ เป็นการหาข้อมูลเพิ่มเติม เป็นการซื้อจากประสบการณ์ตนเองล้วนๆนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็ไม่ได้แนะนำให้โอ้โห all in หรือ ให้ซื้อทั้งหมดหมดตัวเลยไม่ใช่นะครับ แต่ว่าเป็นข้อมูลคร่าวๆที่ผมพอมี แล้วก็จากประสบการณ์ที่ซื้อเหรียญนี้มา หรือซื้อเหรียญอื่นๆมา ก็เอามาเล่าเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจซื้อของเพื่อนๆนะครับ เหรียญ Baby Doge เนี่ย ผมเข้าซื้อเมื่อประมาณตุลาเดือนตุลานะครับ เดือนตุลาวันที่ประมาณ ต้นเดือนประมาณต้นเดือนตุลานะครับณวันนี้ผมได้กำไรอยู่ประมาณ 235% นะครับ ผมไม่บอกยอดเงินเนาะว่าซื้อเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้ผมได้กำไรอยู่ประมาณ 235% นะครับ ก็เรียกว่าตุลาพฤศจิกาธันวา ก็คือเรียกว่า 2 เดือนเต็ม ได้กำไรเดือนละ 100% นะครับ จะเห็นว่าถ้าศูนย์มันลดลงไปอีกนะครับ เพื่อนๆก็จะได้กำไรเยอะขึ้นอีกนะครับ ทำไมต้องซื้อ Baby Doge เนาะ ตอนนี้มีกระแสเรื่องหนึ่งเข้าไปแนนนะครับ ไอ้น้องหมาปิดตานอนกับส้ม <laughs> มีกล้วยมีส้ม แล้วมีน้องหมาอีกตัวหนึ่งสิ มีน้องหมาขายื่นมาเนาะ ก็ไซตามะหรือเปล่า เป็นตัวไหนก็มีน้องๆเข้ามาคุยกับผมอยู่ว่าเป็นไซตามะไหมพี่ หรือเราจะไปเก็บไซตามะดี ไซตามะผมเก็บไว้แล้ว <laughs> ไซตามะผมแอบเก็บไว้แล้วนะครับ ผมเหรียญกาวเนาะ เหรียญต้นน้ำนะครับ คนที่ชอบซื้อเหรียญต้นน้ำเหรียญกาว ติดตามช่องผมไปเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจเป็นกาวกันและกันนะฮะ เป็นทิศทางเดียวกันนะครับ แล้วก็ พวกคิชู อีลอน อากิตะนะครับ สิ่งเหล่านี้ซื้อไว้ได้เลยนะครับ ซื้อไว้ได้เลย แต่ว่า 300 500 แล้วแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละบุคคลนะครับ ไม่แนะนำให้ all in จนแบบ 100,000 บาท 10,000 บาท ไม่แนะนำนะครับ อย่า เพราะเหรียญเหล่านี้เป็นเหรียญของเหรียญมีมนะครับ เหรียญมีม เหรียญที่ยังมีความเสี่ยงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลคร่าวๆนะครับ เป็น Baby Doge เนี่ยเป็นลูกหลานเนาะของสกุลดิจิตอลของ Doge เนาะ ก็คือเหรียญที่อีลอน มัสก์มาชอบทวิตชอบปั่น เมื่อที่ 0.2 กว่าๆเนาะ แล้วใช้เวลา 8 ปีนะครับเพื่อนๆ 8 ปีถึงจะมาราคาที่ ราคาที่ 22 บาทเนาะ ที่เมื่อปีที่แล้วเขาขึ้นไปนะครับ แล้วก็บางคนก็เก็บกำไร เก็บทำกำไรก็ เข้ากระเป๋าแยกย้ายกลับบ้านนอนแล้ว ตอนนี้เมื่อไหร่จะกลับมาอีกก็ไม่รู้ บางคนก็ดอยด็อกอยู่เนาะ มีใครดอยด็อก ยกมือครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อนะครับ ผมไม่ได้ซื้อ เพราะว่า <coughs> ถ้ามาในมุมผมวิเคราะห์แบบนี้นะครับว่าเหรียญบางเหรียญอย่างเช่นเหรียญ Doge เนี่ยถ้าเราเข้าทีหลังเนี่ยมันก็มีโอกาสดอยสูง แล้วก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆเข้าตอน High New High หรือช่วงนี้ Baby Doge กำลังขึ้นมากๆเลยฮะ 40% 38% 35% แบบเนี้ยช่วงนี้ผมไม่แนะนำให้เข้านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเข้าไปแนนจริงๆ วาฬใหญ่ๆต้องเทขายอีกรอบนึงครับ วาฬใหญ่ต้องเทจน สลัดเมาอ่ะนึกออกไหมครับ มันก็ร่วงอีก ถ้าร่วงรอบเนี้ยเก็บได้ครับเพื่อนๆ ตอนนี้อย่าเพิ่งบอกว่าเฮ้ยมันไปต่อ ผมเคยครับในฐานะที่เข้ามาในตลาดใหม่ๆช่วงแรกๆ โอ้โห ซื้อตอนเขียว ซื้อมีใครเป็นแบบผมบ้าง ซื้อตอนเขียว ยิ่งเขียวยิ่งเข้า งงมากเลยตอนนั้นผมไม่มีประสบการณ์เนาะ ดอยทุกตัวครับ สรุปดอยทุกตัวเละ ดอย3เดือน2เดือน4เดือนเลยนะ ทำอะไรไม่ได้นะครับ ขายก็ไม่ได้ขาดทุน ซึ่งวิธีการที่เราอยากได้กำไรจริงๆ ผมก็ไม่ขายนะครับ ก็ถือยาวก็ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ ต้องรอนะครับ แนะนำให้เข้าตอนแดงนะครับ ตอนที่ BTC ร่วงนะครับ ก็ให้เข้าตอนนั้นนะครับBaby Doge เนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องของเป็นลูกหลานของ Dogecoin เนาะแล้วก็ปริมาณการสั่งซื้อนี่ก็ค่อนข้างเยอะเลยหลายล้านล้านล้านเลยนะฮะอันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่แบบเยอะมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็ Baby Doge ก็คือเป็นสกุลเงินดิจิตอล แล้วก็อันนี้รู้อยู่แล้ว อันนี้คงไม่ต้องเล่าเนาะแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือเขาเริ่มมี คนเห็นค่าว่ากลัวตกรถ กลัวตกรถในเหมือนชิบะอินุหรือเหมือน Baby Doge เนาะเหมือน Doge เนาะตรงที่ Doge อ่ะ Dogecoin เนี่ยเขาเคยวิ่ง Dogecoin เขาเคยวิ่งไปเยอะแล้วครับ เราเคยได้กำไรเยอะมากๆแล้ว เพราะฉะนั้นชิบะอินุก็คือแสนแสนแสนเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นนะครับ ทำให้เราเห็นว่าถ้าเหรียญต่อไปที่ Binance จะเอาเข้าแล้วเป็น Baby Doge นะครับ ทุกคนก็เลยมองหันว่ามา all in มาซื้อมาถือเหรียญ Baby Doge เอาไว้เพื่อไม่ให้เสี่ยง ไม่ให้บอกว่าตกรถรู้งี้ซื้อดีกว่า รู้งี้เข้าดีกว่า รู้งี้ ซื้อเหรียญนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าผมมองว่าถ้าเราไม่ตกรถนะครับ เราก็จะมีโอกาสทำกำไรได้ 1,000% 100,000% 10,000% แต่ถ้าเราเข้าตอนนี้ผมมองว่ายังไงมันก็กำไรนะครับ แต่ต้องถือยาวสัก 2 ปี 3 ปีนะ เราไม่สามารถว่าโอ้โหเข้า แต่ถ้าเกิดฟลุกขึ้นมา ถ้าฟลุกขึ้นมาเหมือนชิบะอินุนะฮะ โอ้ชิบะอินุก็คือแบบต้นปีปีที่แล้วก็คือราคาต่ำมากๆจริงๆนะครับสูงเพียบเลย พอหลังจากนั้นเดือนตุลาโหเขาหายแบบ ขึ้นสุดๆจริงๆ ฟันกำไรกันไปเละเลยนะครับ ด้วยหลักร้อยหลักพันได้เป็นล้านล้านบาทนะฮะ อันนั้นก็คือเราก็คาดหวังว่า Baby Doge จะเกิดกับชุมชนของเรา Baby Doge จะทำให้เราเป็นอภิมหาเศรษฐีเหมือนกับชิบะอินุนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า สิ่งเหล่านี้ทำให้เราเห็นว่า Baby Doge เนี่ยอาจจะทำเป็น New High แล้วทำให้ วิ่งแซง ชิบะอินุเพราะตอนนี้ผู้ถือใน wallet หรือกระเป๋าเนี่ย แซงของชิบะอินุแล้วนะครับ ก็คือมีคนถือมีคนซื้อมีคน ซื้อ address เปิด address เนี่ยเยอะมากๆมี wallet เนี่ยเยอะมากๆแล้วทำให้เราเห็นว่าBaby Dog ไม่ธรรมดานะครับ Baby Dog น่าจะไม่ธรรมดา ส่วนเหรียญอื่นๆนะครับ ส่วนเหรียญอื่นๆที่ควรซื้อเก็บไว้หรือ ติดกระเป๋าเอาไว้นะครับ ผมก็แอบเชียร์พวก ไซตามะคูมะนะฮะแอบเชียร์นะฮะคิชุอินุนะฮะผมมองว่าเหรียญเหล่านี้ก็ไปได้นะ แต่เรื่องของพวกนินจาอะไรพวกนี้ผมยังไม่มีความรู้ลูฟี่เนี่ยฮะ แคทเกิลเนี่ยฮะอันนี้ผมยังไม่ มั่นใจเหรียญเหล่านี้เท่าไหร่ แต่ถ้าจะลงสัก100 บาท 200 บาท อันนี้ได้นะ50 บาท 100 บาท เพื่อจะได้แลกกับ แสนเหรียญล้านเหรียญอะไรแบบนี้ผมมองว่าก็ลงทุนไปครับไม่เสียหาย100 บาท 200 บาท แลกกลับมากับ200% 1,000%สำหรับกำไรเนาะผมมองว่ามันก็โอเคมีติดกระเป๋าเอาไว้เราจะได้ไม่ต้องบอกตกรถนะครับ เพราะว่า เราก็ไม่รู้หรอกว่า โปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์หรือเหรียญแต่ละเหรียญของมีมเนี่ยจะไปแค่ไหน ทำไมเราเล่นสายมีมทำไมเรามาเน้น Baby Dog อันนี้ผมแนะนำในตัวผมเองนะครับ ในมุมของผมเองผมมองว่า เหรียญราคาต่ำอัตราการคูณ double มันจะทำให้เรารวยเร็วกว่าที่เราจะไปถือซื้อเหรียญสูงๆที่ 1 เหรียญได้100,000 บาทใน 1 เหรียญอย่างเงี้ยครับ อันนี้นะทุกคนน่าจะเข้าใจคอนเซปต์อยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยจะมาเชียร์ทุกๆคนครับว่า ตอนนี้นะฮะก็เล็ง Baby Dog ไว้ให้ดี เล็งเหรียญมีมเอาไว้ให้ดีนะครับ ซื้อในไหนได้บ้างก็มีในพวกแพนเค้กเนาะ แพนเค้กแล้วก็OKX นะครับ แล้วก็Gate.io นะครับ ซื้อผมก็ซื้อ 2-3 กระดานพวกนี้แหละ ผมก็กระจายความเสี่ยงในกระจายความซื้อกระจายความเสี่ยงเอาไว้ แล้วก็ไป earn เอาไว้ไป stake เอาไว้ ไปกินดอกเอาไว้นะครับ แต่ Trust Wallet เนี่ยที่ผมซื้อมา 2 วันแล้วเนาะทุกคนถ้าทุกคนดูในช่องผมก็จะรู้ว่า ผมเสียค่าการเรียนรู้ไปประมาณ 3,000 บาทกับการโอนผิด chain โอนผิดนู่นนี่นั่นนะฮะ แล้วก็ มีใครยังทำไม่เป็น ก็ ถามได้ในบางอย่าง ผมก็สอนให้ได้ในบางอย่างนะครับ add ไลน์ผมได้นะครับที่ผมให้ไว้นะครับ เพื่อที่จะเป็นชุมชนในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และแบ่งปันกันนะครับ เพราะว่าผมมองว่า ผมก็ไม่ได้เก่งที่สุดนะครับ ก็บางอย่างผมก็ยังไม่รู้ บางอย่างก็ต้องมานั่งอ่านนั่งศึกษานะครับ ก็อยากให้ทุกคน ทำไม่โอนไม่หายเหมือนผมอะเออง่ายๆเลย โอนแล้วเหรียญไม่หายเหมือนผมนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เข้าใจเรื่อง chain ตั้งแต่แรกเนาะไม่ได้ศึกษา เห็นว่ามันมีมันดีนะครับ มี transaction แล้วมันได้เปอร์เซ็นต์ขึ้นมาก็ตามนะฮะตามตลาด อันนี้ก็เรียกว่า ความคิดที่ผิดเนาะพอยังไม่รู้เนี่ย มันทำให้เราโอนผิด chain Ethereum Smart Chain ต่างๆ อย่างเงี้ย มันก็ทำให้เหรียญหาย เพราะว่ามันคนละ chain กันแบบนี้ครับ มันก็ทำให้เข้าใจผิดได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปมาสอนก็ได้ครับว่า เปิดกระเป๋ายังไงโอนยังไงอะไรเงี้ย สาเหตุที่ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปเชิงสอนแบบนั้น เพราะว่า ก็ไม่ได้อยากเปิดเผยข้อมูลเนาะในเรื่องของพวกนี้ เพราะว่าหนึ่งมันมีเรื่องมิจฉาชีพมันมีเรื่องการแฮ็กอะไรแบบนี้ครับ เพราะว่า ผมก็เลยเน้นเรื่องการอธิบายการสอนการเอานำข้อมูลมาวิเคราะห์ เพื่อให้ทุกคนเอาไปต่อยอดได้ หรือเอาไปใช้ในการที่จะซื้อเหรียญอื่น ๆได้นะครับมากกว่าเนาะเพราะว่าผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปคล้ายๆกับมาตีกราฟให้ มาโชว์พอร์ตให้อะไรอย่างนี้ต้องขออนุญาตด้วยนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้แบบนั้นเนาะเพราะว่าผมอาจจะ 1 ไม่ได้ถนัดด้วย 2 ไม่ได้อาจจะหาข้อมูลมาเล่าดีกว่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะมาเตือน Baby Dog ระวังตกรถ <laughs> ระวังตกรถนะครับ เพราะว่าถ้าเขาไปไกลจริงๆเนี่ย เราจะเสียดายทีหลังไม่ได้นะครับ แล้วก็ซื้อตอนไหน ตอนนี้ยังไม่น่าเข้าครับ เพราะกำลังพุ่ง ตอนนี้ไม่น่าเข้าครับ เขาจะแซง new high เดิมไม่น่าเข้านะครับ ผมบอกไว้ก่อนเนาะเพราะบางคนก็มีคนทักมาหาผมบอกว่า ซื้อเลยได้ไหมเข้าเลยได้ไหมนี่แหละครับ เคยแล้วครับ ดอยครับ ไม่เหลือ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆเอามาเล่าต่อเนาะสวัสดีครับผม